KOSIN ชอบเลย
คอนเทนต์
มีคนสินเข้าตูดผมแล้วมีคนสินเข้าตูดผมแล้ว
ไอ้เว็บทำเสียงผู้หญิง
โอ้ย
ไอ้เว็บทำเสียงผู้หญิง
พี่เวฟค่ะ
โอ้ยเหี้ยน่ากลัว
คิดดู
พี่เวฟค่ะ
พี่เวฟขาโอ้ยพี่เวฟ
เฮ้ย
พี่เวฟขา
เสียงเหมือนเกมบุรีรัมย์เลย
ไอ้เหี้ยห่ำกูหดเลยสัส
เฮ้ย
ห่ำไว้
เฮ้ยดอกขุนปีศาจว่ะ
ไอ้เหี้ยอ้วกไอ้เหี้ย
พี่เวฟขา
หนูไม่รับบี้เองค่ะ
ไม่รับปี
ผลไหนวะ
ไม่รับปี
ตอนนั้นน่าจะอยู่ด้วย
รีตัวเอ็นเตอร์รีตัวบนเรือเลยเอ็นเตอร์รีตัวบนเรือโอเคไม่ต้องเรียนไม่
ตี
พี่เวฟ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะพูดใหม่พูดใหม่
พี่เวฟ
ไม่เขียวผลเลยวะ
พี่เวฟทำอะไรอยู่คะ
มันไงที่มันมีผลนะไอ้เหี้ย
อยากยึดเอ้ยไม่ใช่
ใช่หรอคืออะไรอ่ะที่เสกเจ้า
ไหนวะ
พี่เวฟขา
ไม่เขียวฟุตไม่เขียวฟุตเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดตรงไอ้เนี่ย
โอ้ย
ตรงกระ
เฮ้ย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 
โอ้ย
ตรงเปลี่ยนภาษากดตรงปุ่มเปลี่ยนภาษาดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่
นะ
ผลอะไรวะ
กด
<laughs>
กูกลัวกูกลัวไอ้เหี้ยกูกลัวช่วยกูด้วย
ไอ้เวฟขา
สรุปในล็อบบี้อยู่ในล็อบบี้เข้ามากูเกมเลยนะเมื่อกี้
เข้ามาเข้ามา
กูไม่ไหวกูจะตายแล้วเดี๋ยวเราพยาบาลให้กูหน่อย
กูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ตาย
กูไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
หวยมันจะขำจมน้ำเลย
โอ้
ไอ้กูอยู่น้ำไม่ไหว
กูไม่มีแรงแล้วกูไม่มีแรงแล้ว
ไม่ได้พักปอดเลยเฮีย
ไว้ เดี๋ยวกูเปลี่ยนรูปโปรแป๊บ
เดี๋ยวชักบอลขันเลยเหี้ย
เวฟเวฟเวฟ เวฟเวฟเข้าไปปั่นดิสทิ้งป่ะเอาเสียงผู้หญิงไปอ่ะเมื่อกี้
เออ
คิงดิคอร์ดไปป่ะ
เอาเอาไป
เออไปป่ะไปป่ะ
ไป
ไปป่ะ
เดี๋ยวกูรอตรงนี้เดี๋ยวกูรอตรงนี้แล้วกัน
พี่โมพี่โมโอ้ย
จะหลับนะ
ทีนี้ข้อส่งไหมนะ
เดี๋ยวกูรอตรงนี้แล้วกันจะได้มีสมาธิ
พี่คิวค่ะ
ส่งให้หน่อยเหรอโอเคโอเค
โอ้ย